จ้า ส.สวรรค์สร้าง ได้เท่าไรจ้ามื้อนี้
อันไหนนี่บ่
คิดว่าแม่นบั้งไฟค่ายนี่ล่ะหกร้อย
เลขสี่บุนละครับ
เลขสี่ว่าซั่นรอลุ้นเด้อจ้าว่าเพิ่นบอกว่าได้เลขสี่
อ้ายกันลอนเนาะ
<laughs> นี่จ้า
เปิดเงินทางอย่างนั้น แบบย่างสามหมื่น
รอลุ้นนำกันเด้อจ้าเป็นประเพณีบุญบั้งไฟบ้านแดงหนองแซงเนาะจ้า ตำบลโพนงามอำเภอกุดชุมจังหวัดยโส เพิ่นกำลังมัดหางบั้งไฟ
ตาบ่อยก็ลงข่าวอยู่ว่ากำกับตาไว้บอกแค่เขาเจ้าว่ากำเจ้าจะฟ้องกำยังไง
แต่ก่อนสาวอีสานถ่ายเพิ่นมื้อนั้นก็ได้สี่ร้อยขึ้นอยู่เด้จ้า แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้สี่ร้อยบ่
ตรงรวมไป
มัน ทุกเที่ยทุกทีเพิ่นก็ได้หลายเนาะจ้า
ครับการตลาดคุยเลยครับกับทีมงานของสอสวรรค์สางครับ
ส.สวรรค์สร้าง ทุกที่เพิ่นก็เฮ็ดบ่ให้ผิดหวังนี่นะจ้า ส.สวรรค์สร้างเพิ่นสิขึ้นสี่ร้อยอยู่เด้จ้าทุกเที่ยทุกที่ที่สาวอีสานถ่ายมามื้อนี้เพิ่นสิทำเวลาได้สี่ร้อยบ่
ด้านขวาฐานเด้อวังหันนั่นอยู่รอผมก็รู้ว่าทางขวาฐานนั่น มันเจ้าแค่สามสิบเอามาขึ้นกัน อ่ามีฮอดสามสิบบาท
นี่จ้าจ้าหางบั้งไฟก็มัดเรียบร้อย แต่เพิ่น
ครับขอบคุณทางคุณครูสหรัฐ กองทองนะครับ หรือว่าครูบาทนะครับมื่อนี้นำทีมงานของสอสวรรค์สางนะครับ เข้าร่วม งานประเพณีบุญบั้งไฟของ พี่น้องบ้านหนองแซงนะครับนำมาจุดถวยจุดถวายนะครับ ตามข้อมูลนะท่านเด้อ
เพิ่นกำลังต่อไฟเนาะจ้า
กับสอสวรรค์สางนะครับ จากคุณครูสหรัฐกองทองหรือว่าครูบาทนะครับ กับนำมาจุดถวยจุดถวายกับการตลาดคุยเลยครับเจปากเก้าเก้า เจปากเก้าเก้าบังต่อไปนะครับ
ต่อไฟแล้วเนาะจ้า
เตรียมเคลื่อนพ้นเข้าฐาน
ไหว้เจ้าที่เจ้าฐานจ้างานสร้างบั้งไฟค่ายส.สวรรค์สร้างเนาะจ้า
นี่เด้อเพราะว่ามัน
คนละ
ให้เวลายี่สิบ สามเจ็ดเจ็ด
ช่างขอแล้วนะครับ ทางช่างขอนะครับ ขยับขยายออกเด้อนะครับขยับขยายออก เบิ่งตลาดอีกแป๊บเดียวนะครับ ให้ดำเบิ่งด้วย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ครับขอนะครับเด้อขอนะท่านนะครับขอนะครับ ทุกจุดทุกมอง เรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงสาสาตกไกลๆได้หลายๆไปที่งานส.สวรรค์สร้างจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ฐานน้อย ฐานน้อย มีผลหรือไม่
ครับ
ครับกำลังในสามสิบ ครับหัวไฟเปิดเลยนะครับสามสิบห้าหัวไฟเปิด
เป็น
ไฟติดฐานพอประมาณ
ครับ
ไฟติดฐานนะครับ ติดฐานพอประมาณการวางหางตัวนี้เขาหนาอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ครับเบรกได้ขวางได้เบิ่งระดับเด้อนะครับเพราะว่าสามสิบวิว่างหางแล้วนะครับ ต้องรุ่นเบาสถานเดียว ต้องเบาใส่ไข่นะครับ ใส่หัวเป็นตัวเดิน ร้อยพลาดไป เบิ่งไปก่อนนะครับเพราะว่ามันติดฐาน
รุ่นระดับนะครับ
ครับมันเอาแม่น้องเข้าข้าวเด้อไปที่รถด้วยด่วนด้วยไปที่มันไป เนื่องจากหิวเขาความเขาอยู่ในรถไม่มีแกเปิด
ครับเบิ่งกันไปเรื่อย
จ้าเพิ่นนอนจับทุกคน
ร้อยสามสิบพันครับอีกสองร้อยได้เกิบนะครับ
ๆยัง
ยังเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับมีเบานะครับ
มี
เบาอยู่ รุ่นระดับนะครับตามที่แจ้งสามสิบวิว่างหางนะครับ ครับอยู่ บ่ไกลนะครับตอนนี้ อยู่บ่ไกลไฟขึ้นตรงนี้ คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆ ครับเป็นระดับไปน้ำนะครับความสูงพอๆนะครับ พอพอเบิ่งได้นะครับหางมันอยู่ใต้ควันมาหลายเติบครับ คะแนนผ่าน คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆ ครับควันนี่มันเป็นงอๆมาครับหางอยู่ใต้หน่อยนะครับ ลูกหลานคนผู้บังไฟน้อยเด้อลูกเด้อเอาไว้ก่อนลูกมาแรกไปจูดคนมันหลายลูก ครับคนมันหลาย คอยปีคอยวนคอยโยกคอยหมุนสองร้อยสี่สิบผ่าน วันตลอดนะครับ มองกองไปแล้ว ให้ได้ดับไปคอยไป เดินได้ได้บ่หวานได้บ่หวานได้ จะบนดอนเนาะ ได้อยู่เนาะ ครับสองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
กรรมการเพิ่นกับเบิกทางให้บั้งไฟมา ผ่านเนาะจ้า นี่จ้า
ครับมัน มันโยกไปทางขวาฟัน
เทพปากเก่าเก่าใหม่เนาะจ้า จะไปขึ้น
ครับมองพันที่งอเด้อนะครับมองพันงอหางมันเบียดขวาครับ เบียดมาทางด้านขวานะครับ
นี่จ้าเพิ่นพากันสี่เนาะจ้า
คอยโยกคอยหมุนเบาๆตอนนี้ได้ ยี่สิบแล้วนะครับ ครับตรงนั้นที่โล่งเป็นโล่งนะครับ โล่งเป็นโล่ง สะอาดปัดแวบ ครับผม
สามบาทก็บอก
ที่แง่ว่านั้นเป็นสีของไฟนั่น ครับมันเป็นที่ฟังมันเป็นที่ฟังขาวๆหน่อยนะครับมันเบียดได้นะครับ งานทำเวลาครับ ตามลงมา เออ
เห็นบ่เนาะพี่น้อง
สามร้อยสี่สิบห้า
แต่สามร้อยสี่สิบห้าเนาะจ้า